สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ครอบครัวแน็กชาลีไปส่งกามินขึ้นเครื่องที่สนามบินเพื่อกลับประเทศเกาหลีทำเอาแฟนๆต่างก็น้ำตาซึมไปตามๆกัน เพราะทุกวันแฟนคลับชาวด้อมจะต้องรอทั้งคู่มาไลฟ์ด้วยกัน อย่างไรก็ตาม กามินจะเคลียร์งานที่เกาหลีประมาณ 2 อาทิตย์ และจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง และระหว่างที่เดินทางมาส่งนายหญิงที่สนามบิน นายหญิงก็เอามือไปจับแก้มของท่านแม่ทัพด้วย เป็นวิธีการแสดงความรักในแบบของนายหญิงนั่นเอง เป็นภาพที่น่ารักมากๆ และในส่วนของท่านแม่ทัพก็มาทักทายเหล่าลูกทัพ และมีการถามท่านแม่ทัพว่าที่แพ้ไปหาหมอมาดีขึ้นไหม ท่านแม่ทัพก็เปิดเสื้อให้ดู พบว่าเป็นรอยแดงเยอะมากๆ ทำเอาลูกทัพต่างก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ยังไงก็ขอให้ท่านแม่ทัพหายไวๆนะคะ และต่อมาหลังจากส่งนายหญิงขึ้นเครื่องแล้ว ทางด้านท่านแม่ทัพก็มาไลฟ์พูดคุยกับเหล่าลูกทัพต่อ มีบางช่วงท่านแม่ทัพบอกว่า ก็ต้องสารภาพว่าก็ร้องไห้ ร้องไปหลายรอบ ร้องไปหลายตอนเลย ก็เป็นปกติของคนทำงาน พร้อมกับพยายามบอกว่าไม่เหงา แต่เหล่าลูกทัพเชื่อว่าท่านแม่ทัพต้องเหงาแน่นอนเลย เพราะไม่มีใครคอยเรียกชื่อชาลีชาลีเหมือนทุกๆวัน ส่วนระหว่างนี้ที่นายหญิงกามินยังไม่ได้มาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมทำให้เหล่าลูกทัพต่างก็พากันรอว่านายหญิงจะมาไลฟ์ให้หายคิดถึงเมื่อไหร่ เอาเป็นว่านายหญิงกามินถ้าว่างเมื่อไหร่แล้ว ไม่ปล่อยให้ลูกทัพรอนานแน่นอนค่ะ ไม่แน่อาจจะมาไลฟ์คืนนี้ก็เป็นได้ อดใจรอกันนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากมีตรงไหนผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ